Welcome to our English class นะคะ วันนี้ครูเนิร์สจะมาเฉลยเรื่อง Used to ให้กับนักเรียนนะคะ จะได้รู้ว่าเราทำถูกทำผิดไปมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ตรวจเช็คไปพร้อมๆกันนะ ใครถูกก็คอมเมนต์หัวใจข้างล่างไว้เยอะๆนะ จะได้รู้ว่า โอ้โห นักเรียนของครูเนิร์สเนี่ย the best ที่สุดเลยนะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า let's go อ่ะมา เขาบอกว่าดูโจทย์ก่อนนะ โจทย์เขาบอกว่า make an affirmative sentence negative or question sentence using used to บวก verb infinitive หรือ verb ช่องที่ หนึ่ง นั่นเอง ทีนี้อย่างแรกครูเนิร์สอยากจะให้นักเรียนเนี่ยเหมือนเดิมเวลาทำภาษาอังกฤษอะถ้าสมมติมันมีโครงสร้างมีอะไร ให้นักเรียนเขียนโครงสร้างไว้ก่อนไว้ดูนะเผื่อบางคนลืมเอ๊ะ used to โครงสร้างมันว่ายังไงนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านึกอะไรไม่ออกเขียนโครงสร้างไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยตรงนี้เขาให้โครงสร้างมาแล้ว แต่ตรงนี้เป็นโครงสร้าง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นโครงสร้างแบบประโยคบอกเล่านะคะ ตรงนี้เป็นโครงสร้างประโยคบอกเล่าเขาเกริ่นมาให้แล้ว ทีนี้ครูเนิร์สขอเสริมตรงนี้นิดนึง นักเรียนเห็นคำว่า affirmative sentence negative or question ไหมครูเนิร์สอยากจะบอกให้นักเรียนรู้ไว้ว่า affirmative เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าประโยคบอกเล่านะคะ negative คือประโยคปฏิเสธ แล้วก็ question เนี่ยคือประโยคคำถาม ทีนี้นักเรียนเวลานักเรียนดู เวลานักเรียนทำนักเรียนก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะลูกนะ บวกก็คือประโยคบอกเล่า question ไอเครื่องหมาย question ก็คือประโยคคำถาม ส่วนเครื่องหมายลบก็คือประโยคปฏิเสธ very good เก่งมากนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเฉลยกันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เขาบอกว่าอันข้อหนึ่งเขาบอกว่า I live in countryside when I was a child ฉันเนี่ยอยู่ที่ชนบทหรือบ้านนอกมาก่อน countryside แปลว่าชนบทหรือบ้านนอกนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เอาจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีบ้านนอกเท่าไหร่หรอก เพราะทุกที่เดี๋ยวนี้มีเซเว่นก็คืออยู่ในเมืองกันหมดแล้ว ใช่ไหม ถ้าที่ไหนมีเซเว่นเขาบอกว่าไม่ใช่ชนบท ไม่ใช่บ้านนอกแล้วนะคะอ่ะทีนี้เขาบอกว่าฉันเนี่ยอาศัยอยู่ที่ชนบทเนี่ย when I was a child เมื่อตอนฉันยังเป็นเด็กชายก็คือตอนเป็นเด็กนะคะ ทีนี้เนี่ยเราทำเป็นอ่า used to used to แปลว่าเคยจำกันได้ไหม used to แปลว่าเคยนะคะ เคย เคยทำอะไรมาก่อน เคยเป็นอะไรมาก่อนในอดีต ซึ่งผ่านมาแล้ว ปัจจุบันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ทำแล้วนะคะ ทีนี้ข้อนี้เขาให้มาดูตรงนี้ปุ๊บ อ้าว บวก แสดงว่าต้องทำเป็นประโยคปฏิเสธ ง่ายเลย เพราะว่าตรงนี้อย่างที่ครูเนิร์สขีดให้เมื่อกี้ อ้าว โครงสร้างประโยคปฏิเสธ เอ้ย โครงสร้างประโยคบอกเล่าอยู่ตรงนี้นี่เอง เริ่มเลยดีกว่า ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ สีอะไรดี สีแดงไปเลยละกัน อ่ะ มาเริ่ม เราก็จะได้เป็น เราก็จะได้เป็น I used to I used to live อ่ะ ทีนี้ครูเนิร์ดลากตรงนี้มาเลยนะ นักเรียนลากทั้งประโยคมาใส่ตรงนี้เลยนะ ก็จะเป็น I used to live in countryside when I was a child ใส่จุด full stop ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เสร็จแล้วเนี่ย แค่นี้เรียบร้อยแล้ว ข้อแรก I used to live in countryside when I was a child เนี่ยคือข้อแรก ใครถูก หัวใจมารัวๆเลยนะ ต่อไปข้อสอง We go to the beach every summer พวกเราเนี่ยไปทะเลทุกๆ หน้าร้อนเลยนะคะ ช่วง summer summer ก็แปลว่าฤดูร้อนหน้าร้อนเนาะ ทีนี้เขาให้มา อ้าว เขาให้มาเป็น question mark เดี๋ยวใส่ question mark ตรงนี้ไว้รอก่อนดีกว่า เนาะ รู้แล้วว่าเป็นประโยคคำถาม ทีนี้ประโยคคำถามเราก็จะได้เป็นเอา verb ช่วยขึ้นก่อนใช่ไหม ถ้าใครจำไม่ได้ ใครจำไม่ได้ นี่ไง ครูเนิร์ดมีชีทให้ข้างบน อ่ะ ดูประโยคคำถามซิ อ่ะ ประโยคคำถามเราใช้อะไร did บวก subject บวก used to บวก verb ช่องที่หนึ่งแล้วตามด้วยเครื่องหมาย question mark เริ่ม เริ่ม เริ่มพอ เริ่มพอจะจำโครงสร้าง used to ที่แปลว่าเคยได้หรือยัง อ่ะ ไปเฉลยต่อนะ ต่อมาเราก็จะได้เป็น this we อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับนิดนึง เอ้ย เอ้า เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ อุ๊ย นักเรียนภาพหาย ภาพหายไปชั่วขณะ อุ๊ย ตกใจเลย โอเค จะไม่ขยับขนาดนี้ก็ได้นะคะ โอเค ก็จะกลายเป็น this we used to go to the beach อ่า นักเรียนลาก ลากประโยคหลังมาเลยนะ every summer นะคะ ก็จะได้เป็น did we used to go to the beach every summer ก็จะ เขาก็จะถามว่า เฮ้ย พวกเราเนี่ยเคยไปเที่ยว เอ่อ ทะเลเนี่ยทุกๆ หน้าร้อนเลยใช่ไหมนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตไหม used ตัวนี้เติม d ในประโยคบอกเล่า แต่ used อันนี้ไม่ได้เติม d ในประโยคปฏิเสธ เฮ้ย ทำไมอะ ทำไมอะ มีใครรู้ไหม ก็เพราะว่าอะไร used ที่เป็นประโยคบอกเล่า มันไม่ได้มี verb ช่วย ใช่ไหมคะ ไม่ได้มี verb ที่แบบว่าเป็นตัวบ่งบอกว่าทำมาแล้วในอดีต มันก็เลยจะต้องใช้ ed ในรูปของการ เอ่อ ed เพื่อบอกถึงอดีตที่เราเคยทำมาแล้วนะคะ verb ที่เติม ed นะคะ ใช้บอกถึงอดีตที่ทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนจำไว้นะ ประโยคบอกเล่า used จะเติม d แต่ประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามเขามี verb ช่วยตัวนี้ นั่นก็คือ did นะคะ เขาเลยไม่ต้องแบบว่ามาวุ่นวายว่า เอ๊ะ use จะต้องเติม d อีกไม่ต้อง เพราะเขามี did เป็นตัว verb ช่วยอยู่แล้วนะคะ โอเคจำไว้นะ มี สอง ประโยค ประโยคปฏิเสธกับประโยคคำถาม use ไม่ต้องเติม d ต่อไป she loved eating chocolate but now she hate it อันนี้เขาให้มาเป็นประโยคบอกเล่าเนาะเขาบอกว่า อุ๊ย เธอเนี่ยรักในการกินช็อกโกแลตมาก แต่ปัจจุบันเนี่ยเธอเกลียดมัน เป็นไปได้ด้วยหรอว่าคนที่แบบว่าชอบกินช็อกโกแลตแล้วจะแบบว่าไม่มาชอบได้อีกอะเนาะยากนะครูเอิร์ธว่า อ่ะ ก็จะกลายเป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหม ก็จะกลายเป็น she used to love eating chocolate นะคะช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็นักเรียนก็เอา but now she hate it เนี่ยมาต่อท้ายเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น she used to love eating chocolate but now she hate it นะคะ อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง ใครตอบถูกก็ติ๊กถูกได้เลย ต่อมา he not smoke เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้สูบนะคะ ไม่ได้สูบบุหรี่ แล้วให้มาเป็นประโยคปฏิเสธด้วย เมื่อกี้ให้ดูแล้ว ประโยค อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึง นี่ไงตรงนี้ครูเนิร์สมีโครงสร้างให้หมดแล้ว บอกเล่าปฏิเสธคำถาม แล้วก็มีคำถามแบบใช้ ดับเบิลยู เอช question ด้วย เพราะฉะนั้นเรามี did not หรือ didn't เข้ามาช่วยอยู่แล้วใช่ไหมคะ ในประโยคปฏิเสธ นักเรียนถ้านักเรียนเจอคำว่า not นะให้นักเรียนรู้ไว้เลยนั่นคือประโยคปฏิเสธ อันนี้ก็จะได้เป็น he did not นะคะ อันนี้ครูเนิร์สเขียนเต็มให้นะ he did not use to smoke อ่า เนี่ย she he did not use to smoke ก็คือเขาเนี่ยไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อน นักเรียนดูนะ used to ตรงนี้ไม่เติม d เหมือนกับประโยคคำถามเลย ถูกไหมเหมือนกับประโยคคำถามเลยก็คือ used to ไม่เติม d เห็นไหมบอกอ่าปฏิเสธกับคำถาม used จะไม่เติม d แต่ว่าบอกเล่าจะเติม d เห็นไหมเนี่ยบอกเล่าเติม d เนาะต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าบอกว่า ข้อที่ห้าบอกว่า I play tennis when I was at school อันนี้เป็นบวกก็คือเป็นประโยคอะไรคะ ประโยคบอกเล่า อันนี้ก็จะได้เป็น I เดี๋ยวนะ I used to play tennis when I was อะ when I was at school ก็คือเมื่อตอนฉันอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย ฉันเคยเป็นนักกีฬาเทนนิสตอนที่ฉันออยู่ที่โรงเรียนนะคะ อันนี้นักเรียนก็เอามาต่อท้ายได้เลยนะ เนี่ยตรงนี้นักเรียนเอามาต่อท้ายได้เลยนะลูกนะ โอเคไหมคะ ต่อไป ต่อไป เดี๋ยวนะสีมันไม่ค่อยเข้มเลย ขอเลือกสี โอเค ต่อไป she be able to speak French but she has forgotten it all เขาบอกว่า อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าอีกแล้ว เขาบอกว่า she be able ก็คือเขาสามารถ be able แปลว่าสามารถนะลูกนะ เขาสามารถพูดภาษาสเปนได้ เขาเคย เขาเคยสามารถพูดภาษา เอ้ยไม่ใช่ภาษาสเปน เขาเคยสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้ แต่ปัจจุบัน เอ้ยแต่แต่เขาลืมมันไปหมดแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของภาษาแล้วมันน่าจะแบบยังจดจำได้ได้อยู่บ้าง อันนี้ก็จะกลายเป็น she used to be able to speak French นะคะ but she has forgotten it all นักเรียนยกประโยคข้างหลังมาต่อได้เลยนะ อันนี้เป็นประโยคบอกเล่า ต่อไปข้อ เจ็ด he play golf every weekend เป็นประโยคคำถาม ทำให้เป็นประโยคคำถามก็จะได้เป็น did he used to play golf every อ่ะนักเรียนยก every weekend มาใส่ข้างหลังได้เลย ก็จะเป็นประโยคคำถามใส่ question mark เข้าไป เขาเนี่ยเคยเล่นกอล์ฟทุกอาทิตย์จริง ๆ หรือเปล่า every weekend weekend แปลว่าสัปดาห์นะคะ ทุกสัปดาห์หรือเปล่า ทุกอาทิตย์หรือเปล่า ต่อไปข้อ แปด เป็นประโยคคำถามอีกแล้วก็ใช้ did เหมือนเดิม did they อ่ะ they ต้องเป็นตัวเล็กแล้วเนาะเพราะไม่ได้อยู่หน้าประโยคแล้ว did they have short hair อ่า did they have used to short hair นะคะ Did they have used to have short hair เขาเนี่ยเคยผมสั้นมาก่อนหรือเปล่านะคะ ก็เป็นประโยคคำถาม เขาเคยผมสั้นมาก่อนหรือเปล่า อ่ะ ข้อ เก้า เป็นประโยคบอกเล่า ข้อนี้ก็จะได้เป็น Julia Julia used to study Portuguese นะคะ ก็คือภาษาโปรตุเกสนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าโปรตุเกสนะคะ ก็คือภาษาสเปน เอ้ย ภาษาโปรตุเกส พูดผิด โอ้คุณเอิร์ธเป็นไรเนี่ย งงงมึนๆ French ภาษาฝรั่งเศสนะคะ สเปน ภาษา เอ่อ สเปนนี้ก็คือภาษาสเปน โปรตุเกสก็คือภาษาโปรตุเกสนะคะ ต่อไป I not hate you ฉันไม่ได้เกลียด ฉันไม่ ฉันไม่ได้เกลียดคุณ อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธ ก็จะบอกว่า I did not Used to hate you ก็จะบอกว่าอะไร ฉันไม่เคยเกลียดคุณเลยนะ ฉันไม่เคยเกลียดคุณเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทิ้งฉันไปเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอก นักเรียนสังเกตดู ประโยคปฏิเสธ used ไม่มี d ประโยคประประโยคคำถาม used ไม่มี d used ไม่มี d used จะเติม d แค่ตอนประโยคปะไอ้ไม่ใช่ประโยคบอกเล่า เห็นไหมเพราะฉะนั้นโครงสร้างสำคัญจำโครงสร้างให้ได้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยว worksheet หน้ามาอีกนะคะอันนี้มันน่าจะยาวไปแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบาย